ใคร
เฮ้ยอย่าใกล้ชิดมากเฮ้ย
ถ้าอย่างนั้น ไม่บอก
ใคร
ปล่อย
เดี๋ยวพ่อไม่บอก
ฉันเป็นใครก็ไม่สำคัญแต่นายเป็นใครเหรอ
ราชทูตแห่งศักดิ์เชียงแสนนำสุพระราชสารตาของพระองค์ท่านมาถวายต่อองค์ธรรมาทิตย์
ฉันเองนำธรรมาทิต
นี่สาร
ถ้าเช่นนั้นข้าพเจ้าธรรมาทิตจะขออ่านสุปราชสารตาณบัดนี้
อ่านเลยพี่ค่ะ
คิดให้ดีนะ จะทำอะไร จะเขียนอะไร เพียงก้าวแรก ที่วิรเสนเหยียบย่างเข้าสู่แผ่นดินนี้แผ่นดินจะต้องราบเป็นหน้ากอง
ตกอกตกใจ
เดี๋ยวพ่ออ่านเลยพี่ค่ะอยากรู้จริง
คิดให้ดีนะ จะทำอะไร จะเขียนอะไร เพียงก้าวแรก ที่วิรเสนเหยียบย่างเข้าสู่แผ่นดินธรรมาทิตย์แผ่นดินจะต้องราบเป็นหน้ากอง
เดี๋ยวพ่ออ่านเลยเข้าฉันอยากรู้แล้วหมายความว่ายังไง
คิดให้ดี จะทำอะไร จะเขียนอะไร เพียงก้าวแรก
กูว่าแล้วล่วงไปโน่นแล้ว
เพื่อนหายเพื่อนไปไหน เพื่อนหนีการทำงาน ไอ้จะลงไปช่วยขายเก้าอี้ไง
ใครขายล่ะ
ลิเกเล่นข้างบนดิ
มึงก้าวอย่างเดียวเลยไม่คิดจะถอยหลังบ้างไงเลยหน้ามึง
ก้าวแล้วก้าวแล้วไม่ถอย
เอาขึ้นด้วย
เอาขึ้นมาดิมึงจะเล่นข้างล่างไงลิเก
ขึ้นข้างบน
มึงจะโน้มตัวลงไปข้างล่างทำไมล่ะ
คุณจะขึ้นครับ
โอ้โหคุณก็นี่มาสิ
โอ้ คุณ
มึงจะโน้มตัวดิมึงจะฝืนนี่ขึ้นมาเลย
ไม่ได้ฝืนเลยนะเนี่ยคุณ
ขึ้นมา
เดินถอยแป๊บ
อ้าว ขึ้นได้เก่ง
เฮ้ยควายโง่ ไอ้มันดังตีนอยู่ตั้งนาน
ศักดิ์เชียงแสน
เรียก
มีสุพระราชสารตามมาถึงพ่อพ่ออยากจะรู้ว่าหมายเหตุของเขาคืออะไร
ขอเดชะเสด็จพ่อเอาเป็นว่าเรื่องนี้ก้าวชั้นนัตยุจะขอเป็นคนตอบสารเองดีกว่าพี่ค่ะ
เจ้าแน่ใจหรือลูก
แน่ใจพี่ค่ะเสด็จพ่อ
ถ้าเช่นนั้นพ่อฝากเรื่องนี้ไว้เป็นธุระด้วย จัดการแทนพ่อให้ดี
เราด้วยก้าว
พ่อก็พักก่อนนะลูกนะ
ทูลลาพี่ค่ะ
เชิญ เจทิศเสด
เฮ้ย
็จ
เขาชื่อธรรมาทิตย์
ธรรมาทิต
ของเฮาเสด็จแล้ว